ขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆ FC ร้านใจรักพระเครื่องทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับทางร้านใจรักพระเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับพี่สำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 095-4533087 นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่ ID Line นะครับ 095-4533087 นะครับ ทางร้านเราเนี่ยมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มค่าใช้จ่ายในการจัดส่งแม้แต่บาทเดียวนะครับ FC ก็วันนี้นะครับเพื่อไม่เป็นการชักช้าเสียเวลานะครับก็เดี๋ยวมาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะครับ รายการแรกนะครับพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ FC 2467 นะครับ เป็นเหรียญสภาพสวยเดิมๆนะครับ FC แบ่งปันให้เช่าหากัน 400 บาทนะครับเหรียญนี้ ขอ 400 บาทนะพี่นะ สวยๆเดิมๆนะพี่ พื้นเหรียญคมชัดเจนนะครับดูตัวตัดแบบนี้เลยนะพี่นะ สวยๆเดิมๆนะครับใครชอบใจตัดสินใจเช่าหาได้เลยนะครับ400 บาทเดี๋ยวรวมค่าจัดส่งให้ด้วยนะครับ รวมค่าจัดส่งให้ด้วยนะพี่นะสำหรับ รายการที่1นะครับเดิมๆสวยๆแบบนี้เนื้อทองแดงนะพี่นะเนื้อทองแดง ต่อมารายการ <coughs> ที่2นะครับ จะเป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบสำนักนะครับก็อาจจะพูดละไอหน่อยนะพี่นะพอดีติดไข้หวัดใหญ่มานะครับเพิ่งเบานะพี่นะก็รายการที่2เป็นพระปิดตาเก่านะครับไม่ทราบสำนักนะพี่นะองค์นี้มีร่องรอยคราบทองเก่าด้วยพี่เห็นไหมสวยๆแบบนี้เลยครับ FC ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับเดิมๆแบบนี้นะพี่นะก็ขอแบ่งปัน FC นะครับเอาไป350 บาทสำหรับพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่านะครับสวยเดิมๆแบบนี้เนื้อหาเก่าๆนะครับ ไม่ทราบสำนักนะพี่นะรายการที่2ของเรานะครับ ต่อมารายการที่3นะครับเป็นพระสมเด็จวัดไร่ขิงนะครับอันนี้เป็นสมเด็จปี14นะครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติกสวยๆแบบนี้เลยนะครับ FC เอาไป400 บาทนะครับวัดไร่ขิงปี2514นะครับสวยๆนะครับเนี่ย แล้วเดี๋ยวดู ความเก่านะครับเนี่ย พระสวยนะครับสภาพเก็บเลยนะครับพี่สภาพเก่าเก็บเลยนะครับ แบ่งปันให้ <coughs> FC 350 บาทนะครับ เอา350 บาทนะครับสำหรับรายการนี้นะพี่นะเดิมๆสวยๆนะพี่ดูเห็นไหม นี่ตามตอกซอกซอยต่างๆเดิมๆสวยๆชัดเจนดีนะพี่นะชัดเจนดีเลยนะครับสำหรับ สมเด็จวัดไร่ขิงนะครับรายการที่3จัดได้จัดนะครับ350 บาทนะครับ ต่อมานะครับรายการที่4อันนี้เนี่ยเป็น รูปหล่อนะครับหลวงพ่อ เหรียญหล่อวัดนางสาวไหมเป็นหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะพี่ เก่าๆเดิมๆนะครับดูโลหะการหล่อนะพี่ เนี่ยเดิมๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับเหรียญหล่อวัดนางสาวนะครับด้านหลังเป็นหลังยันนะครับ หล่อโบราณเนื้อ ทองผสมนะครับ24กว่านะพี่นะแบบนี้ สวยงามนะครับสวยงาม ใครชอบใจแบ่งปันได้นะครับเอา400 บาทนะครับสำหรับรายการนี้หล่อเก่าโบราณแบบนี้นะครับเห็นไหม เดิมๆเลยครับ FC ครับ เดิมๆเลยนะครับนี่เห็นไหมชัดเจนดีนะพี่นะรายการที่4นะครับ400 บาทนะครับ400 บาท ต่อมา <coughs> รายการที่5นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วเก่านะครับองค์นี้อยู่ในเลี่ยม พลาสติกนะครับไม่ทราบสำนักเหมือนกันนะพี่นะ เนี่ยเดิมๆเผื่อใครทราบสำนักนะครับก็จะได้จัดได้จัดเลยนะครับ เอา350 บาทเอา350 บาทรวมค่าเลี่ยมพลาสติกด้วยนะพี่นะเห็นไหม องค์พระสวยเดิมๆนะครับ นี่สวยเดิมๆแบบนี้เลย ใครชอบจัดได้จัดนะครับใครชอบจัดได้เลยนะครับ350 บาทถือว่าไม่แพงนะครับปิดตาเก่า ไม่ทราบสำนักอยู่ในเลี่ยมพลาสติก เดิมๆนะพี่นะเดิมๆแบบนี้นะพี่ เห็นไหมสวยงามนะครับ สวยงามเนื้อโลหะเก่าๆนะพี่นะ ใครชอบจัดได้จัดนะครับ350 บาทนะครับ350 บาทรายการที่5นะครับ ต่อมานะครับรายการที่6นะครับเป็น สมเด็จแหวกม่านนะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ เอา350 บาทเหมือนกันนะครับ FC เป็นพระเนื้อดินผสมผงนะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นหลังจาน ยันด้วยนะครับของหลวงพ่อเดิมเลยพี่ แบบนี้นะครับสวยๆนะครับเดิมๆนะครับ FC ก็ใครชอบนะครับจัดได้จัดนะครับ ใครชอบจัดได้เลยนะครับเห็นไหม นี่นะครับ โอ้สวยๆนะพี่นะ สวยๆแบบนี้เลยเนี่ยพี่ดูนะ เห็นไหม เนื้อเก่าๆแห้งๆนะครับสำหรับสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับ350นะครับด้านหลังมีรอยจานสวยๆด้วยนะครับ FC รายการที่6นะครับ ต่อมารายการที่7นะครับจะเป็นปิดตาหลวงปู่แก้วนะครับวัดเครือวันนะครับองค์นี้เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับ สวยเก่าเนื้อแห้งๆเลยนะครับพี่ๆครับ นี่นะครับ สวยๆเก่าๆเนื้อแห้งๆเดิมๆเลยนะครับนี่เห็นไหม เดิมจัดนะพี่นะองค์นี้เนี่ยเดิมจัดเลยพี่ เห็นไหมเนื้อเนี่ยเก่าสวยแห้งเดิมๆนะครับ พี่ๆ FC ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับพร้อมแบ่งปันให้เช่าหากันนะพี่นะสำหรับปิดตา หลวงปู่แก้วนะครับวัดเครือวันเอา350 บาท รายการที่7นะครับ FC ต่อมานะครับรายการที่8นะครับจะเป็น พระผงประจำวันเกิดนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับองค์นี้ก็ เป็นเนื้อผงนะครับหลังยันตรีเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับ สวยเดิมๆแบบนี้นะพี่นะ แบ่งปันให้เช่าหากัน350 บาทสวยๆเลยพี่ สวยๆเลยนะครับเดิมๆแบบนี้นะพี่ได้เห็นไหม นี่ เดิมๆสวยๆนะครับนานๆเจอนะพี่นะนานๆเจอ กีบบงกีบ ใบโพเนี่ยยังเด้งเลยนะพี่นะยันเด้งๆคมๆเลยนะครับ พระอยู่ในเลี่ยมพลาสติกสวยๆนะครับเอา350 บาทครับ FC เผื่อ FC ท่านใดชอบใจก็แบ่งปันให้นะครับ350รายการที่8นะครับรายการที่8ต่อมารายการที่9นะครับเป็น สมเด็จนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ JD วัดระฆังนะครับเนื้อเก่าๆเลยพี่ สภาพเนี่ยผ่านการใช้เนี่ยพี่ดูด้านข้างนะเห็นไหมพระเนี่ยมีมิตินะครับ เห็นไหม นี่พลิกตะแคงให้ดู ความเก่าความก่อนเนื้อเนี่ยหนึกๆนะพี่นะ เนื้อเนี่ยหนึกๆแล้วพี่ดูนะครับ นี่ชนวนมวลสารความเก่านะครับ เห็นไหมพี่ เดิมๆแบบนี้เลยครับ FC เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ใครชอบใจนะครับแบ่งปันให้เช่าหานะครับ350 บาทครับพิมพ์ JD องค์นี้ วัดระฆังนะพี่นะเนื้อจัดมากนะครับองค์จริง สวยเลยพี่พระไม่หักไม่ซ่อมนะครับพระไม่หักไม่ซ่อม ได้มาเดิมๆแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม หนึกๆนะครับเนื้อเนี่ยหนึกนุ่มเลยพี่รายการที่9นะครับ350ต่อมารายการที่10นะครับจะเป็น พระปิดตาไม้ค้ำเกวียนนะครับหลวงปู่จีนท่าราชนะพี่นะองค์นี้เป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับ FC เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะพี่นะเห็นไหม สวยเลยพี่ สวยนะครับเนื้อเก่าๆแห้งๆนะครับเดิมๆนะพี่นะเดิมๆนี่พี่ดูเลย เห็นไหม นี่ครับเนื้อเก่าแห้งๆสวยๆนะครับ ก็แบ่งปันให้ FC นะครับ350 ปิดตาปู่จีนนะครับท่าราชไม้ค้ำเกวียนนะครับรายการที่10นะครับ ใครชอบจัดได้จัดนะครับต่อมารายการที่11เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับองค์นี้เป็นสามชายนะครับ FC เนื้อโลหะทองผสมผิวเนี่ยออกแบบว่าเป็นทองดอกบวบนะครับเก่ามากนะครับองค์นี้ นานๆเจอนะครับนานๆเจอได้มา1รายการ นี่ดูขี้เบ้าขี้ตะกันนะครับ ความเก่าขององค์พระก็ต้องบอกได้เลยว่าเก่าจริงนะครับ FC แบ่งปันให้เช่าหา350 บาทดูกระแสโลหะได้นะครับว่าเก่าแค่ไหนนะครับ เห็นไหมเก่าแค่ไหนนะพี่นายเห็นไหม เดิมๆเลยครับนี่รอยหลุมกวดหลุมแร่นะครับมีให้เห็นนะครับสำหรับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับสามชายนะครับเดิมๆสวยๆนะครับ350รายการที่11นะครับ ต่อมารายการที่12นะครับเป็นเหรียญพระครู อุทานวรพจน์นะครับวัดตลุกหมูนะพี่นะอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นหลวงพ่อทองนะวัดตลุกหมูนะครับ FC เป็นเหรียญชุบนิกเกิลนะครับเนื้อทองแดงนะครับ สวยๆนะครับเหรียญแท้ดูง่ายนะครับ FC ใครชอบพร้อมจัดให้นะครับ350 บาท ถือว่าไม่แพงอะไรนะครับเหรียญนี้350 บาทครับนี่ พระครูอุทานวรพจน์นะครับ วัดตลุกหมูนะครับ FC ได้มาเดิมๆ1เหรียญนะครับ ชอบพร้อมจัดได้เลยนะพี่นะ350ครับ350ครับรายการที่12 ต่อมารายการที่13นะครับจะเป็นพระอุปคุตนะครับเนื้อสำริดเก่าแบบนี้เนี่ยไม่ทราบสำนักนะครับ FC ได้มา1องค์นะครับนี่ เอา400 บาทนะครับ400 บาท เก่าๆแบบนี้นะครับ นานๆเราเจอนะพี่นะนานๆจะเจอสักนะครับ นี่เนี่ยเดิมๆสวยๆเลยครับ FC นี่ เป็น พระกริ่งนะครับอุปคุตนะครับเนื้อสำริดนะครับสวยๆนะพี่นะสวยๆแบ่งปัน400 บาทด้านใต้ฐานเนี่ย เหมือนเป็นยันปั้นแปะมานะครับนี่ เหมือนเป็นยันปั้นแปะนะครับเดิมๆแบบนี้นะครับ FC ก็ใครชอบใจก็แบ่งปันนะครับ400 บาทนะพี่นะ400 บาทรายการที่13นะครับ ต่อมารายการที่ 14นะครับจะเป็น เหรียญหล่อปู่สุขนะครับพิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมีนะครับอันนี้เป็น เนื้อตะกั่วนะครับด้านหลังเป็นหลังยันแบบนี้นะครับพี่ นี่ สภาพสวยเลยนะครับองค์นี้ ไม่ค่อยเจอนะครับไม่ค่อยเจอ ก็แบ่งปันให้ FC นะครับแบ่งปันให้ FC เดิมๆสวยๆแบบนี้พี่ เอา350ครับ ประภามณฑลข้างรัศมีปู่สุขนะ350รายการที่14ต่อมารายการที่15นะครับเป็น พระผงคุณแม่ชีบุญเรือนนะครับตรงบุญเติมนะครับ FC องค์นี้เป็นพระเลี่ยมเงินแปะตังนะครับนี่สวยๆเลยนะครับ หลังยันคมชัดเจนแบบนี้นะครับ นี่นะครับเดิมๆนะพี่ได้ยันเย็น คมชัดหมดพระสวยมากนะครับ พระสวยมากนะครับนี่เห็นไหม ก็ใครชอบพร้อมจัดนะครับผมแบ่งปันให้600 บาทนะครับสำหรับพระผงคุณแม่ชีบุญเรือนนะครับ600 บาทรายการที่15นะครับ ต่อมารายการที่16นะครับจะเป็น เหรียญโล่นะครับอาจารย์เฮงไพวันเนื้อเงินนะครับ FC องค์นี้ก็สวยสมบูรณ์นะครับรอยจานเนี่ยเต็มทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ เห็นไหม ดูรอยจานได้เลยนะครับสวยๆแบบนี้ ไม่ค่อยเจอนะครับ ไม่ค่อยเจอนะพี่นะเนี่ยดูจานนะครับ ใครชอบจัดได้นะครับเป็น เหรียญหล่อเฮ้ยเป็นเหรียญ รูปพระพรหมสีหน้านะครับอาจารย์เฮงเนื้อเงินนะพี่นะ รอยจานแบบบึ๊บเลยพี่เป็นรูปทรงรูปไข่นะครับรูปทรงกลมรูปไข่นะพี่นะ เนี่ยเดิมๆแบบเนี้ยพี่เอา700 บาทนะครับ700 บาทนะครับ FC รายการที่16ต่อมารายการที่17นะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อขันนะครับวัดนกกระจาบ เลี่ยมจับขอบทองแดงเก่าโบราณมาเลยนะครับเอา800 บาทนะครับเหรียญนี้800 บาท เนี่ยเดิมๆนะครับได้มา1เหรียญนะพี่นะ ได้มา1เหรียญเดิมๆเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่นะพี่นะเดิมๆแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับก็ใครชอบพร้อมจัดก็จัดได้เลยนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับจับขอบทองแดงเก่าๆแบบนี้เอา800 บาทนะครับ FC รายการที่17นะครับ <coughs> ต่อมารายการที่18นะ18เนี่ยเป็นสิงห์เขาเรียกว่าสิงห์คอม้าไหมพี่ เป็นสิงห์อาจารย์เฮงไหมแบบนี้เนี่ยอยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะครับตัวนี้เอา600บาทครับ FC นี่ดูความเก่าก่อน เห็นไหม เก่าฉ่ำเลยนะครับ เก่าฉ่ำเลยนะแบบนี้นะสวยๆนะครับสำหรับ สิงห์อาจารย์เฮงนะครับ เดิมๆสวยๆแบบนี้นะพี่ดูดิ เห็นไหมเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับ เป็นสิงห์ปากเป็ดไม่ใช่สิงห์คอม้าเขาเรียกว่าสิงห์ปากเป็ดนะครับ อาจารย์เฮงนะครับเขาดินนะครับก้าวเลี้ยวนครสวรรค์นะพี่นะเกจิ อาจารย์ยุคเก่านะครับนี่เดิมๆนะเอาไป600บาทนะครับสิงห์ปากเป็ดนะครับสิงห์ปากเป็ด รายการที่18นะครับ ต่อมารายการที่19ตัวนี้เป็น น่าจะเป็นสินหลวงพ่อเดิมละตัวนี้สินหลวงพ่อเดิมละ นี่เอาตัวละ600บาทนะครับไม่ลดนะพี่นะ ขอราคานี้เลย600บาทนะครับ ได้มานะครับนี่ อย่างละตัวนะครับอย่างละตัวอันนี้เป็นสิงห์สามขวัญนะครับ ผิวฉ่ำสวยๆเดิมๆนะครับ600บาทนะครับพี่600บาท มี1ตัวนะครับมี1ตัวแบ่งปันนะครับ สิงห์สามขวัญพ่อเดิมวัดหนองโพนะพี่นะ สวยๆแบบนี้ก็ใครชอบพร้อมจัดนะครับสามขวัญ600บาท รายการที่19นะครับ ต่อมานะครับรายการที่20นะครับเป็นเหรียญ ปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่านะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับอยู่ในเลี่ยมจับขอบกรอบเงินชุบทองนะครับ อันนี้ก็แบ่งปัน 1,800 บาทนะครับ FC ใครชอบพระเลี่ยมพร้อมใช้นะครับ เหรียญนี้สวยสมบูรณ์เลยพี่ เหรียญนี้สวยสมบูรณ์เลยนะครับ มีมาแบ่งปันให้ FC เช่าหา1เหรียญนะครับ นี่เหรียญสภาพใช้นะครับ เป็นเลี่ยมเงินชุบทองนะครับ FC สวยๆนะครับหนาตึ๊บนะครับนี่ ใครชอบจัดได้จัดนะครับใครชอบจัดได้จัดเลยนะครับ 1,800 บาทนะครับ FC รายการที่20นะครับ20 ต่อมารายการที่21นะครับเป็น พระผงพรมสีหน้านะครับของปู่ดูนะครับปู่ดูวัดสแกนะพี่นะเอา700บาทนะครับเลี่ยมเงินแปะตังองค์นี้เลี่ยมเงินหนาหน่อยนะครับ เป็นเงินแปะตังนะพี่นะเงินอาจจะเปอร์เซ็นต์ไม่ดีเนี่ยแล้วเป็นเนื้อผง ด้านหลังเนี่ยประทับตากรงจักรนะครับ แล้วดูเนื้อหา นะครับ ดูเนื้อหาความเก่าขององค์พระนะครับเห็นไหม เดิมๆนะครับ ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับพระสวยแบบนี้นะครับ FC ไม่ค่อยเจอนะเป็น เนี่ย สมเด็จนะครับพระพรหมสีหน้าปูดูชัดเจนนะพี่นะเลี่ยมเงินแปะตังขอ700 บาทนะครับ700 บาท รายการที่21นะครับ ต่อมารายการที่22 22ก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับของขวัญนะครับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ นะครับองค์นี้เนี่ยเป็นรุ่นแรกนะครับเลี่ยมจับขอบเงินนะครับอันนี้ไม่ใช่เงินแปะตังนะเป็นเงินแท้เปอร์เซ็นต์ดีเลยนะครับ ลงแล็กนะครับสวยๆแบบนี้นะพี่นะเอาไป 1,700 บาทนะครับ 1,700 บาทนะพี่นะ นี่ดูนะครับเป็นค่าฟองเต้าหู้เลยนะครับ สำหรับพระปากน้ำรุ่นแรก แล้วดูนะครับเดิมๆแบบนี้นะพี่ สวยๆแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมดูมันพับนะครับดูเขาพับด้านหลังนะเป็นเลี่ยมเก่าวินเทจนะครับ รายการนี้เอา 1,700 บาท รายการที่22นะครับ FC ใครชอบพร้อมจัดจัดได้จัดเลยนะครับ ต่อมารายการที่23จะเป็น ภาพถ่ายนะใบลานของหลวงพ่อทองวัดลาดโยธานะครับด้านหลังเป็นหลังจานแบบนี้นะครับแบ่งปัน350 บาท บานนี้เนี่ยแท้ดูง่ายเลยนะครับนี่ดูจานนะครับ อันนี้เขาเอาไป เขาเรียกว่าเอาไปเคลือบนะครับไปเคลือบ นี่ ตัวจริงเลยนะภาพถ่าย หลวงพ่อทองวัดราชโยธานะเป็น ภาพถ่ายแล้วอยู่แบบว่าเขาเหมือนเขาทำลงไปในกระดาษใบลานด้านหลังมีรอยจานนะครับ ผมก็ไม่รู้วิธีขั้นตอนการทำนะครับแต่เป็นตัวจริงเสียงจริงแน่นอนนะครับเอา350 บาทนะครับชิ้นนี้ถือว่าถูกมากๆนะครับได้ของดีราคาถูกนะครับชิ้นนี้ ต่อมานะครับรายการที่24เนี่ยเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อจั่นนะครับวัดบางมอนเป็นเกจิอาจารย์หลวงพ่อทบวัดชนแดนเลยนะครับ ชิ้นนี้เนี่ยแบ่งปัน 1,900 บาทนะครับเป็นพระหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะทองผสมสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ดูขี้บงขี้เบ้า ขี้ตะกันต่างๆนะครับ FC พระเนี่ยสวยนะครับเดิมๆไม่ค่อยเจอนะครับ สภาพนี้เนี่ยไม่เจอเลย นะครับ FC พร้อมแบ่งปันให้นะครับเอา 1,900 บาทนะครับ เลี่ยมเงินแท้นะครับหนาๆ นะครับนี่เห็นไหมเป็นหัวพญาครุฑเลยนะพี่นะ เดิมๆได้มา1ชิ้นนะครับ 1,900 บาทนะครับใครชอบจัดได้จัดนะพี่นะ รายการที่24 ต่อมารายการที่ 25 นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยนะครับ เนี่ยเป็นเหรียญหล่อคอน้ำเต้านะครับ เดิมๆอีก1รายการนะครับเอา 1,800 บาทนะครับ สวยแล้วพี่ดูดิพระเนี่ยขึ้นรอยแบบเป็นรอยตามุ้งเลยนะครับ FC เป็นรอยตามุ้งแบบยิบยิบยิบเลยนะครับ เดิมๆแบบนี้นะพี่นะ เดิมๆแบบนี้สวยๆแบบนี้ก็ จัดได้จัดนะครับ ใครชอบเนี่ยจัดได้เลยนะครับ แบ่งปันนะครับ FC แบบนี้แบ่งปันนะครับเดิมๆนะครับนี่ เอาไป 1,800 บาทนะครับเลี่ยมเงินหัวสิงหนาๆแบบนี้นะพี่นะ เงินเปอร์เซ็นต์ดีนะครับแบบนี้เอาไว้ใช้ขึ้นคอได้เลยนะครับหลวงพ่อน้อยนะครับ 1,800 นะครับ 1,800 รายการที่ 25 นะครับ ต่อมารายการที่ 26 นะเป็นตะกรุดเนื้อเงินหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับชิ้นนี้เอา 1,200 บาท นะครับเป็นตะกรุดเนื้อเงินนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพสวยๆเก่าๆแบบนี้นะครับ เดิมๆนะครับ FC ได้มา1ชิ้นนะพี่นะพิเศษตรงเป็นเนื้อเงินด้วยพี่ เอา 1,200 บาท 1,200 บาทนะความยาวประมาณ2 นิ้วครึ่งได้นะครับประมาณ2 นิ้วครึ่ง เนื้อเงินแท้นะครับเนื้อเงินแท้นี่ดูนะครับ สวยมากนะครับคลาสสิกสุดๆนะครับ 1,200 บาท ตะกรุดพ่อเดิมนะครับ ต่อมานะครับรายการที่ 27 27เนี่ยเป็นภาพถ่ายปู่สุขนะครับเอาไป 1,700 บาท เลี่ยมเงินขึ้นหัวสิงมานะครับเนี่ยด้านหลังเป็น หลังจานนะพี่นะ ด้านหลังเป็นหลังจานแบบนี้นะพี่เอา 1,700 นะครับ นี่นะครับเดิมๆนะครับ FC ครับปู่สุขปากคลองนะครับ เลี่ยมเงินหัวสิงนะนี่เงินเนี่ยเป็นเงินหนาๆเลยพี่ เงินเป็นเงินหนาๆนะ 1,700 บาท ใครชอบพร้อมจัดได้เลยนะครับไม่แพงนะครับองค์นี้ รายการที่ 27 นะครับ ต่อมารายการที่ 28 จะเป็นเหรียญหล่ออรุณเทพบุตรนะครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ ชิ้นนี้เป็นหล่อโบราณนะครับ1ชิ้นนะพี่นะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบๆนะครับ มาให้พี่ๆ FC ได้สะสมนะครับ ใครชอบก็จัดได้จัดนะครับ FC นี่นะครับ เอา 1,800 บาทนะครับ 1,800 บาทนะครับเดิมๆนะครับ ได้ราคานี้เลยนะพี่นะ ชุดนี้แบบ เพิ่งได้มานะพี่นะเพิ่งได้มา เป็นเหรียญหล่ออดุลเทพบุตรหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมรายการที่ 28 เลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้นะครับ โอ้โหสวยๆเลยพี่ ต่อมารายการที่ 29 นะครับ เป็นปิดตาพิมพ์ปั้นปู่แก้วปากทะเลนะครับ องค์นี้ก็สวยนะครับไม่เป็นสองรองใครเลยพี่ เนื้อผงคุกลักได้มาเดิมๆนะครับ1รายการนะครับ 1,800 บาทเหมือนกันนะครับ ราคานี้เหมือนกันนะพี่นะ นี่ใครชอบจัดได้จัดนะครับไม่แพงนะครับ ไม่แพงนะครับสวยๆเลยครับ FC เก่าๆผิวแบบ ผิวกะลาเลยนะครับนี่มีคราบทองเก่าติดตามซอกถือว่าสวยงามชัดเจนดีนะพี่นะสำหรับ ปิดตาปู่แก้วนะครับวัดปากทะเลนะครับเลี่ยมเงินหนาๆพิมพ์ปั้นนะครับ 1,800 บาท รายการที่ 29 นะครับ FC ต่อมารายการสุดท้ายนะครับจะ ขอเล่นเป็น นี่ เหรียญปู่ทวดนะครับรุ่นแรกหัวโตนะครับ เอ้ยขออภัยเป็นเหรียญปี 08 นะครับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ เอา 1,800 บาท ใครชอบพร้อมจัดนะครับ จัดได้เลยนะครับ 1,800 บาทนะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดนะพี่นะนี่เส้นผ่าปาก เลี่ยมเงินหนาๆนะครับเป็นเงินหัวสิงนะครับสวยๆกระไหลทองกรรมการด้วยนะพี่นะ กระไหลทองกรรมการด้วย เอา 1,800 บาทนะครับปู่ทวดนะพี่นะ รายการที่ 30 นะครับสำหรับรายการที่ 31 จะเป็น พระพุทธโสธรสองหน้านะครับเอา 350 บาท เก่าเก็บนะครับ เก่าเก็บนะครับเดิมๆแบบนี้สวยๆแบบนี้นะ ใครชอบก็จัดได้จัดนะครับ350 บาทนี่โสธรสองหน้านะครับ ต่อมาก็รายการที่ 32 เป็นเหรียญหล่อหางแมงป่องปู่ภูท่าล่อนะครับ เก่าเก็บเลยนะครับ400 บาทนะครับองค์นี้ 400 บาท เดิมๆนะพี่นะ สวยงาม เก่าๆนะครับตะกั่วเก่าๆนะครับ ไม่ค่อยเจออยู่แล้วนะครับ FC แบ่งปัน 400 บาทนะครับเหรียญหล่อหางแมงป่องปู่ภูท่าล่อนะครับใครชอบจัดได้จัดเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็พอได้แบ่งปันกันนะครับสนใจรายการไหนติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ